ข้าวโพดต้ม ฝักละสิบบาท คนเยอะมากเลยครับ ตลาดเช้าจอมทองครับ ถนนเอกชัยจอมทอง
อะไรดีคะดูกัน
บรรยากาศก็คึกคักดีนะครับเพื่อนๆ ดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ถนนจอมทองนะครับ เดี๋ยวปุ้ยจะพาเพื่อนๆมาเดินตลาดเช้าจอมทองนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่หนึ่งธันวาคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวปุ้ยจะพามาเดินตลาดเช้าจอมทองครับ อยู่บริเวณเขตจอมทองนะครับ ถนนจอมทองครับ
ครับ ครับ ไข่คลุกกับหอยนะครับผม
ลอตเตอรี่ ปู
ดูก่อนได้ค่ะสดๆใหม่ๆเลยค่ะ
โลละสี่ร้อย
ค่ะ แน่นค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ
แน่น
มีไข่ด้วยค่ะ
ๆโอ้มีไข่ด้วย
ค่ะ ไข่ เนี่ยค่ะ ไข่มันเนี่ยค่ะ แดงเลยค่ะ
ครับ
ค่ะเนี่ย
เช้าๆครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ เช้าๆก็จะคึกคักดีนะครับ ข้าวโพดต้ม ฝักละสิบบาท โจ๊ก ของขายเยอะมากเลยครับ เช้านี้ครับ เขาขายอะไรเอ่ย ปลาหมึกนะ ปลา ของขายเยอะดีครับ เช้านี้ครับ
ต้มนะคะ หมดแล้วนะคะ เลือกซื้อกันได้เลย เอาอะไรกันดีจ้า มาเร็วมาเร็ว อร่อยอร่อยเลยค่ะ เลือกซื้อกันได้
คนเยอะมากครับเช้านี้ครับ
เอาไหมพี่ฟ้าอีกนะ
แกงขี้เหล็ก โอ้แกงขี้เหล็ก
ไก่ไม่สดหรอ
อ๋อตรงนี้มีตลาดข้างในครับ
รับอะไรดีจ๊ะ
เป็นผักครับ
พริกหอมพริกหอม หอมพริกหอมพริก
อ่ะปุ้ยพามาดูทางนี้นะครับ น่าเดินนะครับ ตลาดที่นี่ครับ คนเยอะดีครับ อะไรเอ่ย โอ้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นเนื้อครับ
อันไหนอันไหนที่จะแกะลูก
โอ้บรรยากาศเช้านี้ครับ มีไก่บ้าน สะเดายี่สิบบาท
เดี๋ยวเบอร์นี้ใช่ไหมคะแอปเปิ้ล โอ้ย
วันนี้เป็นต้นเดือนนะครับ คนก็จะเยอะเป็นพิเศษครับ ปลาทู
คืออะไรคะเนี่ย
ได้แค่นี้
แค่นี้กินหมดหรือเปล่าไม่รู้ลุง
โอ้ซอยนี้คนเยอะเลยครับ
สวย
นี่ปลาอะไรอะ
นะ เลือกอีกค่ะ โอ้ชอบ นานมันจะสวยๆสักที
ปลาอะไรสวาย
จ้าสวายจากสุพรรณนะ
ครับ เนื้อเยอะเลยแดงแป๊ดเลย
ใช่ คนคิดว่ามันอยู่วัดไง
คนที่ว่าอยู่วัด
ใช่เขาไม่เอาจากวัดอะไรเงี้ยแต่นี่มันสวายไข่ต้ม กุ้ง ก็อนุบนแปดห้า
เกลี้ยงเลย
เป๊ะได้ถามได้นะจ๊ะ
วันนี้มีทุกคนมาเอาวันนี้
หมดเกลี้ยงเลย
หมดเกลี้ยงเลย เก้าร้อยสิบบาทเหรอ
ค่ะ
คึกคักน่าเดินนะครับบรรยากาศครับ ปลา ต้นเดือนด้วยอ่ะ คนเยอะมากเลยตอน มาดูกับข้าวครับ
ใต้เละแล้ว ไม่ได้ไปนานแล้ว
โอ้มีขนมจีนด้วยครับ
เอาผสมค่ะ ได้เลยค่ะ ผสมมาผักสุกก็มีแค่เอ่อผักบุ้งกับถั่วพูนะคะ
คนเยอะดีครับที่นี่ครับ
เนี่ยยังไงก็ไม่ทั่วหรอกบ้านเรา
<laughs> กับข้าวน่าทานดีนะครับเพื่อนๆ ของเยอะดีครับ ตลาดเช้าจอมทองครับ เขตจอมทองครับ อยู่บริเวณถนนจอมทองนะครับ
มาแล้วเหรอ มาแล้วเนี่ย เก็บเรียกกันนะหนูไปแล้ว
โอ้แถวนี้
หนูต้องถ้ามันขึ้นขายให้พี่
หมูครับ ไปดูราคาครับ
ต้มเนี่ยใหญ่ดีหมดเลยเหรอต้มต้มสามถุงอ่ะ ต้ม
บรรยากาศก็คึกคักดีนะครับเพื่อนๆ
คนขายคนเดียวพอแล้ว คนขายคนเดียวพอแล้ว
ปลาทู
สวย
เอาอะไรโอ้มีกระดูกหมู
เต็มที่ค่ะ เต็มที่ก็มีแค่ เวลาหน้าหนาวที่ไหน สาวนี่แต่งตัวกันสวย
มะม่วง โอ้ปลาครับ กระเพาะปลา
ไก่ไหม
ตรงนี้คนเยอะนะ
น้ำเต้าหู้นะครับอร่อยครับ เข้มข้นครับของเต้าหู้เรามีนะครับ
มีฟองเต้าหู้
เลย
น้อยไหนอ่ะ
โอ้ของกินเยอะดีนะครับ
สาคูเก็บปากหม้อไหมครับ
ปลาทู
รวยแกรวย
กุ้งครับกุ้ง
ประมาณไม่เกินสี่ขีด
ปลาเก๋า
ปลาเก๋าจ้ะ ปลากระพงแผ่นใหญ่
อันนี้อันนี้ปลาอะไรเจ๊
ปลาดาบ
อ๋อปลาดาบ
ชิ้นนี้เท่าไหร่แล้วดูก่อนนะ
ปลาทะเลจ้ะของทะเล
ตลาดใหญ่มากครับที่นี่ครับ
หน้าตาเหมือนว่า เดี๋ยวใช้เท้าด้วยใช่ไหม
ของกินเยอะครับ มีรองเท้าด้วย
สีดำใช่ไหม
โอ้หอยครับ
ถ้าเขายิงกันอย่าเข้าไปยุ่งกับเขาเดี๋ยวโดนลูกหลง หวานเจ็บจ้าหวานเจ็บจ้า
บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งครับ อ๋อทะลุอีกฝั่งหนึ่ง เดินมาฝั่งนี้ครับ พี่เต่าเต่านี่ขายยังไงอะพี่
เต่าตัวละสี่พันห้าครับเป็นตุ๊กตาสี่นิ้ว
ราคา สวยครับ ราคาก็สวยครับ
ราคาก็สวย
ครับ
สวยมาก
หลุดนี่เราก็ไม่รู้นะไม่รู้ราคา ให้เจอข้างนอก ลายสวยดีครับ
สวยเลยพี่มันด้ามสวยชัดเจนครับ วันนี้
ฝั่งนี้ก็มีตลาดนี่ครับ
วางครับ
ก็ยาวไปตามทางตามซอยนะครับ อ๋อ น้ำพริก
สมัยก่อนไปเติมน้ำมันห้าร้อยเขาแจก
อะไรก็มีหมดอะไรก็มีหมดแล้ววันนี้ก็จะไม่ใช้บริการผมเลยสิ
มีอาหารอีสานด้วย ตัวจากบาทนอหนู
หนูหน้าหนู
หนูหนูหน้าวะเกี่ยวเขาแล้ว
หนูหน้า หนูหน้า
นี่หมดเลยใช่ป่ะ อันนี้สวยเลยนะ
เป็นตลาด ตามทางเดินเล็กๆนะครับ ฝั่งนี้ อ๋อลูกอะไรครับพี่
อันนี้ฟักข้าว
อ๋อฟักข้าวครับ
กินดีเป็นยา
ครับ ฟักข้าว เดินได้
กลับบ้านไปเนี่ยปีใหม่
ห้ามกินหมู เราจะอยู่ข้างนอกนอกบ้านแล้วแดกทีละ
ตัวอะไรนะ
ตัวผู้ ตัวผู้เข้ากันตัวร้อยมาเจอเขาบังคับขาย
หลังจากที่เดินทะลุมาแล้วเลี้ยวกลับนะครับ
โอ้ยพอดีเลยดิ
คนเยอะเลยครับสายมา
รู้ราคาเนี่ยรู้ร้านขายรู้อะไรไม่ มาแพงจริง
อันนี้เท่าไหร่
นี่ก็สวย อุ้ยมันสด
สดสดใหม่ๆเลยครับ
ทานอะไรคะคุณเลือกเลยคะสิบบาทนะจ๊ะ
สิบบาทครับ
สิบบาทเลยค่ะ เออถวายตีนไง ก็ไม่มีใครไปสนใจถวายจีนไง
ก็น่าเดินดีครับตลาดที่นี่ครับ ดูปลาครับ เยอะมาก โอ้ขายอะไรผักครับ คนเยอะมากเลยครับ ตลาดเช้าจอมทองครับถนนเอกชัยจอมทอง สะเดากำละยี่สิบบาทครับ
บลูเบอร์รี่สวยนะเจ๊กล่องละเก้าสิบบาทวันนี้ค่ะ ได้ค่ะ เฮียสวัสดีค่ะเฮียวันนี้พาร์ตี้นะ
กะเพราหมูย่างก็มีนะคะ กะเพราหมูย่างก็มีนะคะ เอาอะไรดีคะดูกันได้เลย
ลองมาเดินดูนะครับเพื่อนๆตลาดเช้าจอมทองถนนจอมทองครับเขตจอมทอง
ยาฆ่า
ฝั่งทนครับ
ตายแห้งเลยพี่
ไปมามันจะไปซื้อมาอันชื่อนะ
ครับผมขอบคุณมาก
คนครับ
ไปหาที่ได้เลยนะจ๊ะ
พูดผิด หนูกำลังนึกถึงว่าไอ้นี่เดี๋ยวมันมาเอาลาบห้าสิบบาทก็พูดเลย
คนเยอะมากเลยครับเช้านี้ครับ คนเยอะนะ โอ้ โอ้ตรงนี้คนเยอะมากเลยครับ สุดยอดครับวันนี้ครับ วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ตลาดเช้าจอมทองครับเพื่อนๆ